เรายืนยันเอาสามแบบเราต้องจัดให้ได้ แบบที่สอง อืมแบบนี้นะ อื้อหือ จุกๆไปเลย หมูกรอบเหรอครับขายยังไงครับจานละบาทกะเพรา
เอาห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทป่ะ
จ้ะ
โอ้โหหมูกรอบสวยอีหลีครับผมสุดยอดมาก ห้าสิบบาทครับผม มีไข่ดาวหกสิบใช่ป่ะ
ค่ะ ไข่ดาวหกสิบจ้ะ
เครื่องก่อนโอ้โห
จ้ะ
หัวเองเลยด้วยครับเนี่ย
คั่วเองเลยจ้ะ
เทียมเจียว
เจียวก็เจียวเองจ้ะ
โอ้
เอาน้ำตกน้ำใส
ครับน้ำตกครับผม ขอเลือดเยอะๆสักหน่อยนะครับ แดงๆเลยครับเอาแดงๆเลย ครับ ไม่ต้องเอาสุกมากครับสุกผม โอ้พอดีเลยครับหัวใหญ่ๆ
ใหญ่บึกเลย
โอ้พริกจีเพียบเลย นี่ถูกรุ่นครับผม รุ่นนี้มันเผ็ดมากเลยออกหูเลยรุ่นนี้ก็เลยรุ่นนี้มันเผ็ดด้วยครับนี่ อย่าว่าบ่เผ็ดด้วยครับพันเขียวๆ ครับไป เห็นปะกิโลใหญ่วังสามหมอเลยทำลุยครับผม เออนี่ครับเทียมเจียว ทั่วขัวทำเองแบบจุๆเลย เนื้อตุ๋นมีพริกสามแบบหนึ่ง สองอันนี้โหดเลยด้วยครับ สามนี่รุนแรงด้วยกันครับ นะครับ เออเนื้อไหม นี่ครับ เอ็นด้วย สามชั้นก็มีนี่ครับแซ่บเลยนี่สามชั้นงัว เทซุป มา มาทานครับผม แม่ค้าบอกพริกเผ็ดนะครับผม พอดีครับ ปลาหอม ความจะแซ่บมากกันนานแล้วลุยครับผม สวัสดีครับ ครับโอ้โห เป็นนะครับพริกสามแบบ อื้อหือแซ่บมากเลย ก่อนอื่นเอาแบบเนื้อตุ๋นแบบ สะใจ ก่อนครับผม ชิมความแซ่บของก๋วยเตี๋ยวก่อน เนื้อครับ โอ้โห สุดมาก อื้อหือ เอาเนื้อเอาเนื้อเหี้ยเว้ย อื้อหือ แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม ลูกชิ้น แต่นี่ก็แสบลิ้นจวดๆแล้วครับผมพริกเผาเผ็ดมากเลยพริกขั่ว สามลูกเนื้อด้วย อื้อหือ รับประกันครับ ทำปีมาโหลดขึ้น อื้อหือ มันต้องแบบแรกครับผม โอ้โหเผ็ดแต่เด้ครับนี่ พริกออกมานี่ก็เลย เรายืนยันเอาสามแบบเราต้องจัดให้ได้ อื้อหือ อื้อหือ อยากดูรสชาติครับ รู้สึกกลิ่นกอยง่วงแต่ตามแบบพริกอันนี้ครับ เผ็ดมาก อืม ไปต่อดอกสองเลยหมด <laughs> เผ็ดมากครับผม อืม แม่ค้าอุตส่าห์เตือนเลยด้วยนะครับ เผ็ดมากนะครับมัน แบบที่สอง อืม แซ่บครับวันนี้ใช้อีกหน่อย ทีเด็ดก๋วยเตี๋ยว ตามลงไปเนี่ยแซ่บมากไม่มหาศาลเลย ชมวิวสวยๆหนองแวงไปนำ มาแบบที่สามครับผม แต่มันถูกน้ำแล้วไม่เอามาจิ้มครับผม เดี๋ยวผู้อื่นกินต่อไม่อร่อย อืมแบบนี้นะ เกินเลเวลครับแบบนี้ เกินเลเวลครับแบบนี้เผ็ดมากแบบที่สาม โอ้โห ดูตรงมาครับ ก๋วยเตี๋ยวนี่แซ่บที่หนึ่ง พริกกับเผ็ดที่หนึ่ง แต่เหนื่อยล้นๆ เดี๋ยวเบิ้งครับ เนื้อไป แผ่นใหญ่ๆดึงๆ อืม ยังไม่ยอมแพ้ จากที่ซบแบบจวดจวดจวดเลยครับผม เผ็ดมาก คุณภาพ อืมอันเบาจงไปสุดท้าย เดี๋ยวจะ นะครับผม เดี๋ยวรุนแรง น้ำมูกไหลตาแตกนี่แหละของแท้ กลับมากมายมหาศาลครับคุณจอ ผักกระยิบได้ดังใจ ตำยำลืมหัว แซ่บมากนะครับเนี่ย อาหารเพียบ